ใช้แรคคูนป้องกันตัว ทะเลาะวิวาทในร้านแมคโดนัลด์วิดีโอภาพการทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรงในร้านแมคโดนัลด์ที่ได้กระฉ่อนว่อนเน็ตฉบับนี้น่าสนใจมาก หลังมีคนเอาแรคคูนน้อยออกมาระหว่างเหตุการณ์ การทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นใน OTTAWA เมื่อเดือนธันวาคม สองพันสิบสี่ ลองจับตาดูน้องแรคคูนสิคะ มันไปทำอะไรที่นั่นล่ะเนี่ย ชายชราคนหนึ่งที่อาจจะเป็นเจ้าของของน้องแรคคูน อาจจะไปซื้อ Happy Meal ให้เจ้าตัวเล็กละมั้ง กว่าเขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เฟรนช์ฟรายก็ปลิวไปทั่วร้านแล้ว แบบนี้ถึงไม่มีส่วนร่วมก็อาจจะโดนลูกหลงได้เนอะ หากมีอาวุธป้องกันก็น่าจะโอเค แต่หากไม่มีจะทำยังไงอ้อใช้น้องแรคคูนไงคะ Say hello to my little friend ไม่มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเบาะแสหรือสวัสดิภาพของเจ้าแรคคูนน้อย คุณล่ะคะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าแรคคูน อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ